น้ำซุปลงไป โจ๊กลงไปจากคนคน จัมโบ้ ไข่สองลูกเลยจ้ะ สุดท้ายเจ้าของกินเอง โหตัวจัมโบ้เลย กินให้หมดกินให้หมด โจ๊กเพื่อสุขภาพ มาพี่น้องกินโจ๊กเจ้าของ เหลืออันได้กินอันนั้นเลยพี่น้องเลย
ซื้อไปเลี้ยงเพราะพี่อ่ะกินโจ๊กไม่เป็นพี่ไม่ชอบโจ๊ก
ก็ขายโจ๊กเนาะ
สมัยหนึ่งอ่ะที่บอกเอ้ย พี่เพนบอกว่าพี่ต้องโคนนี่นะพี่บอกจำได้ไหมที่ข่าวหนึ่งอ่ะ พี่ต้องโคนเอ้าเหรอ
มากินโจ๊กรองท้องก่อน ค่อยเก็บของ จัมโบ้ไข่สองใบนะเพื่อน
กลางตลาดกลางซอยนี่อร่อยนะเลี้ยง
นะ
กลางซอยเจ๊คนเนี้ยกลางซอย
คล่องคอ เรายังคนชอบเค็ม เติมน้ำหมูสักหน่อย จ้า จ้าเรียบร้อยเฮียขอบคุณนะ ขายลอตเตอรี่ ซื้อแต่ของให้กิน ขายโจ๊กว่าเบิดกัน ขายโจ๊กว่าเบิดกันซื้อซอย แจกเขาวันนี้ ผลไม้ก็ซื้อแจกเนาะ ดีเรามีวาสนามีคนซื้อให้กินอยู่เนาะ ถึกฝนเสียงเป็นเปียแล้วเนี่ย มากินนั่นกัน ไข่จัมโบ้สองใบนะ ขอบคุณนะคะที่รับชม บ๊ายบาย